ใช่
สวัสดีครับ มารีวิว พี เอส พี สองตัวนะครับ
กันทีหลัง
ตัวนี้รุ่น สองพัน ตัวนี้รุ่น สามพัน สาเหตุที่รีวิว
ทำไมคุณทักผิดบ่อยขนาด
ที่เห็นประจำเพราะว่าบางทีลูกค้าติดต่อภายนอกมาอยากดูหน้าเกม
คง เพราะคุณมีออร่าละมั้ง
อย่างนั้นเหรอประธานที่ไหนเขาเงินเดือนหกพันหยวน
มานั่งถ่ายรูป อันนี้สีเขียวอ่อนนะครับ
หกพันอะไร
ออกออกฟ้า
ฉันหาได้หกพัน ห้าพันห้าก็ให้เธอ
ค่าเช่าบ้านน่ะเหรอ
อืม
สีดำค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่หน่อยนิดเดียวเห็นไหมกลมตรงกลมๆ
เอ๊ะ เธอเลิกงานแล้วเหรอ
การประมูลจบแล้วฉันก็กลับได้แล้วล่ะค่ะ
อ้าวแบตหมด
อ๋อใช่
อ้าวไม่ได้ใช้แบตสองตัวเลย
นายจะต้องไปส่งคุณหลิงกับคุณเฮอใช่ไหม
อ่ามาต่อนะครับ
เหวินจิ้ง
เลิกเดินสักทีเถอะนะวันนี้เธอจะกินอะไร
เขาเป็นใคร
เขา
แฟนเก่านายเหรอ
เกมจะคล้ายกันนะครับ ไม่ต่างกันมากหรอก
หา
หาอะไรเหรอ
<laughs> ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นแฟนเก่าฉันล่ะ
ฉันรู้สึกได้นะสิ
เธอนี่มั่วไปใหญ่แล้ว
ความจริงสินะ
ไม่ใช่นะก็แค่เพื่อนธรรมดา
กดลำบากเฮ้
ธรรมดาธรรมดา
เอากดรุ่นนี้หลักแล้วกัน
เพื่อนธรรมดา เพื่อนธรรมดาที่ดูสนิทกับนายมากมากเหรอฮะเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาสุดๆ
เฮ้ย
นี่ทำอะไรของนายเนี่ย
เธอไม่ได้ป่วยใช่ไหม
คนป่วยมันนายต่างหากแล้ว
เฮ้ยเธออย่าหัวร้อนได้ไหม คือมันแบบว่า ฉันกลัวน่ะ
นายตายแน่คอยดูเถอะ เฮ้ย
เธอมาทำอะไร
ก็มาทำงานไง
เธอเป็นเด็กเสิร์ฟไม่ใช่เหรอ
พาร์ทไทม์นะ
เธอแต่งกับเหวินจิ้งเพราะเงินใช่ไหม
ฮะ
ผมเคยชี้แจงแล้วนะถ้าเกมชนกัน
อยู่เสแสร้งได้แล้ว คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ
มันคือ ดี แอลซี
ว่าราคามา
นะครับไม่ต้องลบนะ
เลิกกับเขาจะเท่าไหร่
ซึ่งน้อยคนที่เขาจะทำดีแอล
ห้าร้อย พอไหม
ซี ใส่ให้ลูกค้า
สำหรับเธอเขามีค่าแค่ห้าร้อยเหรอ
ห้าล้านก็ไม่พอเธอเพื่อเงินจริงๆสินะ หนึ่งพัน คงพอให้เธอกินข้าวได้ทั้งชาติแล้ว
หนึ่งพันหยวนจ่ายค่าเช่ายังไม่ได้เลย
ไอ้ตัวนี้ก็ ดี แอล ซีเหมือนกันนะ
คุณเหยาคะ คุณก็ดูหน้าตาสะสวยนะแต่พูดจาไม่น่าฟังเลย
นี่ก็ ดี แอล ซี นะครับ
ฉันรู้ว่าฉันสวยมากแต่อย่าคิดว่าชมฉันแล้วเธอจะโก่งราคาได้นะ
เกมตัวนี้ผมเห็นว่ามันดีนะผมใส่
แกอีกแค่หนึ่งพันเหรอ
ดี แอล ซี ให้ด้วย
คุณเหยา คุณดูถูกฉันกับหวนจิ้งเกินไปหรือเปล่า
แล้วเธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
พูดกับฉันไปไม่มีประโยชน์หรอกคุณไปถามหวนจิ้งเถอะขอโทษนะฉันจะสายแล้ว
ฮัลโหลรุ่ยเผิงนายอยู่ไหน
กำลังจะไปเดทกับลูกสาวตระกูลสู้มีอะไรเหรอ วันนี้พ่อให้เธอมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ช่างเรื่องนั้นก่อนเถอะ พี่นายแต่งงานแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ฉันให้สิบล้านแลกกับที่เธอเลิกกับเหวินจิ้งแต่เธอไม่สนใจเลย
แล้วเขาจะเอาเท่าไหร่
จะไปรู้เหรอ เธอแต่งกับเหวินจิ้งเพื่อเงินแน่แน่
หน้าเธอละสิ
นะฮะ
ก็ใช่นะสิ
โอเคครับ
ช่างเถอะถามนายไปก็เท่านั้นน่ะอย่าบอกคุณลุงเรื่องการแต่งงานกับเหวินจิ้งนะ
ติดต่อสอบถามเช่นเดิมครับ ถ้าสนใจ
แค่นี้แหละ
อ่าทุกคน ฉันขอแนะนำเพื่อนร่วมงานคนใหม่ชื่อเหยาแอนนา
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ